เรียกวิศวกรซึ่งปรากฏรายชื่อ ห้าสิบเอ็ด รายชื่อแต่สามารถติดต่อได้เพียงแค่ สี่สิบ รายชื่อเท่านั้นนะคะวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแรกก่อนที่จะเข้ามาให้ข้อมูลค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีการนัดสอบปากคำวิศวกรในฐานะพยาน สิบ คนแรกนะคะจากทั้งหมดที่สามารถติดต่อได้ทั้งหมด สี่สิบ คนซึ่งเป็นวิศวกรภายใต้บริษัทกิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู นะคะที่ปรากฏว่ามีรายชื่อวิศวกรควบคุมงานในการเซ็นเอกสารโครงการก่อสร้างอาคารสตงโดยพันตำรวจโทอมรหงสีทองนะคะผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือหัวประมูลซึ่งก็เป็นหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็บอกนะคะว่ารายชื่อวิศวกรที่ปรากฏในเอกสารควบคุมงานของบริษัทกิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด รายชื่อนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยสามารถติดต่อนัดหมายได้เพียงแค่ สี่สิบ รายชื่อเท่านั้นซึ่งจะแบ่งการสอบปากคำเป็นกลุ่มวันละสิบคนแต่วันนี้เนี่ยติดต่อมาได้เพียงแค่เจ็ดคนนะคะส่วนอีกสามคนนั้นยังไม่สามารถติดต่อได้ซึ่งจะมีการสอบปากคำในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมงานเพราะปรากฏหลักฐานมีการเซ็นลายเซ็นการควบคุมงานประจำสัปดาห์นะคะมีการเซ็นไปแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สัปดาห์โดยทุกครั้งที่เซ็นเนี่ยก็จะเป็นการเซ็นรับรองกันเป็นกลุ่มๆในการตรวจงานค่ะ อีกทั้งนะคะจะมีการสอบถามว่ามีความเกี่ยวข้องและมีการดำเนินการควบคุมงานอย่างไรบ้างและเป็นวิศวกรภายใต้กิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู จริงหรือไม่นะคะส่วนกรณีที่ว่าจะเป็นการปลอมแปลงหรือว่าแอบอ้างลายเซ็นหรืออ้างชื่อไปควบคุมงานหรือไม่นั้นประเด็นนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะต้องทำการสอบปากคำก่อนจึงจะให้ข้อมูลได้นะคะและก็จะเป็นการสอบปากคำในฐานะพยานเท่านั้นก่อนที่จะนำมาพิจารณาสำนวนคดีหัวประมูลค่ะ
ครับก็คงในส่วนที่ตามที่เราทราบนะครับว่าเขามีชื่อนะครับที่เราที่ที่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือเขามีชื่อเป็นผู้ควบคุมงานนะครับซึ่งมีหลักฐานเท่าที่เราตรวจพบเนี่ยนะครับก็มีชื่อ มีลายเซ็นแล้วก็มีชื่อในการตรวจควบคุมงานเป็นประจำสัปดาห์นะครับในหลายๆสัปดาห์นะครับซึ่งเราพบอยู่นะครับก็คงสอบถามรายละเอียดในส่วนนี้นะครับว่าเขาเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับแล้วก็ได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ
มันอาจจะมีการปลอมหรือแอบอ้างได้ค่ะเพราะว่ามันห้าสิบเอ็ดคนเลย
ก็ต้องขอสอบดูก่อนนะครับเพราะว่าเขามีชื่ออยู่เราเรา อย่าเพิ่งไปคาดเดานะครับก็ขอขอให้เขาเดี๋ยวเราก็ติดต่อเข้ามาแล้วให้เขามาให้ถ้อยคำนะครับว่าเขาเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับใช่ครับก็คงต้องให้เขาดูเอกสารครับว่าอันนี้เป็นลายเซ็นของเขาหรือเปล่านะครับแล้วเขาเกี่ยวข้องยังไงนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในห้าสิบเอ็ดรายเนี่ยเรามีเท่าที่เราเราทราบเนี่ยมันก็คือเขามีชื่อแน่อยู่ในรายงานการตรวจรายงานการควบคุมงานประจำสัปดาห์นะครับซึ่ง ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับหลายครั้งอยู่ที่เราประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดก็ ยี่สิบถึงสามสิบ สัปดาห์นะครับที่ที่คือเป็นชื่อกลุ่มนี้นะครับ
พันตำรวจโทอมรยังบอกด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยยังได้มีการนัดหมายผู้บริหารของบริษัทอิตาเลียนไทยเข้ามาให้ถ้อยคำด้วยนะคะซึ่งประเด็นการสอบสวนบริษัทอิตาเลียนไทยนั้นก็จะเน้นไปที่ประเด็นรายละเอียดการประมูลรับงานตั้งแต่ต้นจนจบรวมถึงการไปร่วมค้ากับบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ด้วยว่าเวลาไปร่วมประมูลและการดำเนินการก่อสร้างทั้งสองบริษัทแบ่งหน้าที่กันอย่างไรรวมไปถึงค่าตอบแทนว่าแบ่งสัดส่วนกันอย่างไรด้วยนะคะและก็จะต้องสอบไปประเด็นเรื่องของการจ้างรับเหมาช่วงต่อรวมไปถึงประเด็นข้อสงสัยเรื่องการใช้คุณสมบัติของบริษัทอิตาเลียนไทยในการไปรับงานประมูลแต่สุดท้าย ในการก่อสร้างอาจไม่ได้มีเพียงแค่บริษัทอิตาเลียนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องเลยอันนี้ก็จะต้องเป็นประเด็นที่สอบปากคำด้วยรวมไปถึงยังต้องสอบในประเด็นที่ต้องพิสูจน์ว่าช่วงที่บริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ไปรับประมูลตึกก่อสร้างของสตงกับอิตาเลียนไทยนั้นเป็นบริษัทสัญชาติไทยจริงหรือไม่หลังจากที่ดำเนินคดีนอมินีไปแล้วนะคะและก็ยังมีประเด็นเรื่องของการร่วมทำธุรกิจก่อสร้างระหว่างทั้งสองบริษัทว่านอกจากโครงการก่อสร้างตึกสตงแล้วมีโครงการอื่นที่ประมูลงานร่วมกันด้วยอีกหรือไม่ค่ะก่อนที่ช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการเรียกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างของตึกสตงมาให้ข้อมูลค่ะ
ก็คงทั้งหมดแหละครับตั้งแต่ตอนที่เขาร่วมไปซื้อซองร่วมประมูลงานการรวมการจอยรวมกันการแบ่งงานการดำเนินการในการก่อสร้างมีการแบ่งงานกันยังไงรวมทั้ง การเรื่องเกี่ยวกับค่าตอบแทนมีการแบ่งกันยังไงคือทั้งหมดนะครับก็คงต้องสอบทั้งหมดครับแต่ในส่วนที่การที่เขารวมกันเนี่ยเป็นเป็นจอยกันเนี่ยมันเป็นบริษัทไชน่าในในขณะนั้นที่มัน เขาเขาบอกว่าเป็นไทยใช่ไหมครับก็รวมกับกิจการร่วมค้ารวมกับอิตาเลียนที่มันเป็นไทยนะครับ คือตอนประมูลหรือตอนรับงานแล้วเซ็นสัญญามันก็ตอนหนึ่งนะครับพอได้งานมาแล้วเนี่ยมีการรับเหมาช่วงหรือไม่มันก็เป็นอีกตอนหนึ่งเป็นตอนที่ได้งานแล้วถึงจะมา มาว่ามีการรับเหมาช่วงหรือมีการ ให้ใครรับงานต่อไปอย่างไรนะครับซึ่งตัวนี้เราจะสอบต่อไปครับความคืบ
โดยวันนี้นะคะตัวแทนของบริษัทอิตาเลียนไทยก็จะเป็นคุณกอบเกลียงกวัฒนานะคะรองประธานบริหารอาวุโสบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนเป็นตัวแทนเข้ามาพบพนักงานสอบสวนนะคะโดยนายเกรียงศักดิ์เนี่ยบอกสั้นๆนะคะว่าขอเข้าไปให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนและตอบคำถามนักข่าวด้วยนะคะยืนยันว่ารู้ว่าไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ นั้นเป็นบริษัทสัญชาติจีนและวันนี้นั้นก็พร้อมชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ข้อมูลเรื่องยังไงบ้างคะเตรียมเตรียมเอกสารอะไรมาบ้างเหรอคะเพราะว่าเราเป็นกิจการร่วมค้ากับไชน่าเรลเวย์อะค่ะท่าน
เข้าไปดูก่อน ครับ
อืม
ท่านท่านทราบไหมคะว่าเขาเป็นบริษัทสัญชาติจีนอะ
วันนี้พร้อมชี้แจงอะไรไหมคะ
อ๋อแน่นอนรู้อยู่แล้วครับ
อ่า
เออ
รู้อยู่แล้ว
วันนี้ถือว่าเราเอาเอกสารมาพร้อมชี้แจงไหมคะ ส่วนเอกสารจำนวนหนึ่งร้อยลังที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างและก็การควบคุมงานของอาคารสตงที่ตรวจยึดมาจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ใช้เป็นสำนักงานชั่วคราวเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะจากเดิมเนี่ย ดี เอส ไอ บอกว่ามี ยี่สิบสี่ ตู้ แต่เมื่อวานจากการเข้าตรวจสอบเนี่ยสามารถแบ่งเพิ่มเติมได้เป็น ยี่สิบหก ตู้นะคะ หลังจากนี้ก็จะต้องมาคัดแยกเอกสารว่าเป็นเอกสารสัญญาแบบแปลนการเงินวัสดุการสั่งซื้อ ว่ามีประเภทใดบ้างก็จะมาแยกประเภทนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบรายการสั่งซื้อปูนบางส่วนด้วยโดยหลังจากที่มีการแยกเอกสารแล้วเนี่ยนะคะภายในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะสามารถเปิดเอกสารทั้งหมดเพื่อทำการตรวจสอบได้โดยจะมีการเชิญกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะเข้ามาทำการร่วมตรวจสอบด้วยค่ะ ช่วงเช้านี้นะคะก็จะเป็นการสอบปากคำทางวิศวกรซึ่งเกี่ยวข้องกับการควบคุมงานและก็บริษัทอิตาเลียนไทยซึ่งเกี่ยวข้องกับการประมูลและช่วงบ่ายวันนี้นะคะจะเรียกบริษัทไมฮาร์ทประเทศไทยนั้นเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบแปลนของอาคารสตงนะคะมาทำการสอบปากคำค่ะ
ขอบคุณคุณอโนไทยนะคะ ทีนี้ไประดับโลกกันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตกอกตกใจกันไฟฟ้าที่สเปนกับโปรตุเกสอะดับเป็นสิบชั่วโมงคุณอ๋อง
ดับทั้งเมือง
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยโลกออนไลน์ก็มีการแชร์กันว่าไฟดับนาน
ครับ
หกถึงสิบ ชั่วโมง เขาก็ต้องพยายามกัน มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องของการก่อการร้ายหรือเปล่านะคะสเปนและโปรตุเกสเขาเจอกับปัญหาไฟฟ้าดับครั้งใหญ่โดยไม่ทราบสาเหตุ ถึงขั้นต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเลยค่ะ สเปนมีรายงานไฟจราจรดับโกลาหลกันบนท้องถนนเลย การจราจรติดขัด ระบบรถไฟใต้ดินขัดข้องกระทันหัน สนามบินไม่สามารถให้บริการได้ ส่วนบริษัทพลังงานของโปรตุเกสหรือว่าเรนเอง ซึ่งเป็นการบริษัทที่ให้บริการระบบไฟฟ้าเขาก็บอกว่า เกิดไฟฟ้าดับทั่วทั้งคาบสมุทรไอบีเรียเลย แล้วก็ลามไปถึงบางส่วนของฝรั่งเศสด้วย สาเหตุยังไม่ชัดนะคะ แต่ว่าผลกระทบรุนแรงมาก ศูนย์กลางคมนาคมของสองประเทศปิดตัวลง แล้วก็รัฐบาลของสองประเทศที่มีประชากรรวมกันราว หกสิบ ล้านคนต้องรีบจัดการประชุมฉุกเฉิน เพื่อหาสาเหตุ โดยเบื้องต้นเชื่อว่าไม่ได้มาจากการถูกโจมตีทางไซเบอร์ ขณะที่บริษัทพลังงานของโปรตุเกสคาดว่าน่าจะเกิดจากอุณหภูมิภายในสเปนเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงทำให้เกิดการสั่นอย่างผิดปกติในสายไฟฟ้าแรงสูงขนาด สี่สิบ กิโลโวลต์ ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสั่นของบรรยากาศเหนี่ยวนำนั่นเองการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เกิดความล้มเหลวในซิงโครไนซ์ระหว่างระบบไฟฟ้าส่งผลให้เกิดการรบกวนต่อเนื่องในเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันในยุโรปขณะที่ฝ่ายโปรตุเกสก็มองว่าปรากฏการณ์นี้มันมีความซับซ้อนจำเป็นต้องมีการปรับสมดุลการไหลของไฟฟ้าก็อาจจะทำให้มีการฟื้นฟูโครงข่ายให้กลับมาปกติสมบูรณ์ต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งสัปดาห์สเปนมั่นใจว่าจะใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมงในการคืนพลังงานไฟฟ้าไปตามครัวเรือนล่าสุดกู้คืนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะส่วนฝรั่งเศสนั้นได้รับผลกระทบบางส่วนในแคว้นบาสก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้ทุกครัวเรือนก็ได้รับการจ่ายไฟแล้วนะคะเนี่ยแหละก็มีการแชร์คลิปกันหลังจากที่ไฟกลับมาใช้ได้ตามปกตินะคะ
ครับ โอ้อยู่ๆก็คือตอนแรกทุกคนสงสัยเลยฮะโอ้ถ้ามันจะดับใหญ่ดับอลังขนาดนี้
ค่ะ
ก่อการร้ายหรือเปล่าเป็นการโจมตีทางไซเบอร์หรือเปล่า
เออ ค่ะ
แต่คือเนี่ยเนี่ยคนตกอกตกใจฮะนึกอะไรไม่ออกทุกคนก็แห่ไปเหมาของก่อนตุนกันก่อนแต่ผมบอกอันเนี้ยมันเป็นประเด็นนะ
ตุนเลยเหรอเออ ค่ะ
ถ้าใครอยู่คอนโดลองนึกภาพอยู่ชั้นสามสิบ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันไม่มีไฟฟ้าหรือมันดับนานใช่ไหมฮะถ้าไฟฟ้าไม่พอใช้ลิฟต์โอ้โหไม่รู้จะกลับบ้านกันยังไงเลยนะคือกลายเป็นว่าตอนนี้ความไม่มั่นคงหรือความอะไรต่างๆที่มันเกิดในระดับโลก
เออ ค่ะ
มันต้องตั้งคำถามย้อนกลับมาเรื่องการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันธรรมดาของคนทั่วไปเลยว่าแล้วเราจะเอายังไงต่อไปนะฮะ
อืมนะอ่ะข่าวเที่ยงของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ